ข้าวเม่าได้มาจากรวงข้าวสีเขียว ไล่มาจนถึงสีเขียวตกน้ำตาล ข้าวเม่ามีทั้งข้าวเม่าข้าวเหนียว ข้าวเจ้า และข้าวเหนียวดำ โดยที่นิยมมากที่สุดก็คือข้าวเม่าข้าวเหนียว ข้าวเม่าสามารถทำเป็นขนมได้หลายแบบนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะทำข้าวเม่าคลุกกันค่ะ เราจะใส่น้ำตาลทรายเพียงเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะใช้กระบวยเล็กๆ ใส่เข้าไปเล็กน้อยก็พอนะคะ แล้วเราก็เตรียมมะพร้าวขูดนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวค่ะ วันนี้เราจะทำข้าวเม่าคลุกนะคะ โดยการใช้ข้าวเม่าข้าวเหนียวนะคะ นี่คือข้าวเม่าข้าวเหนียวค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลเพียงเล็กน้อยนะคะ เมื่อเราใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวที่ขูดแล้วลงไปค่ะ สำหรับมะพร้าวนะคะ เราจะใช้มะพร้าวสดหรือมะพร้าวเผาก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะคะ ใส่เพียงเล็กน้อยนะคะ กะให้พอดีค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อคนเข้ากันแล้วอย่าเพิ่งรับประทานนะคะ เราจะต้องทิ้งไว้ให้น้ำตาลและน้ำมะพร้าว กับข้าวเม่าผสมกันลงตัวได้ดีก่อนนะคะ ให้มันนิ่มเข้ากันได้ดีก่อน ประมาณ 10-15 นาที แล้วค่อยนำมารับประทานนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
เย้
ข้าวเม่าแบ่งออกเป็น 3 แบบนะคะ คือข้าวห้าง หรือข้าวเม่าอ่อนทำจากเมล็ดข้าวสีเขียวจัด ข้าวเม่าแบบเขียวอ่อนทำมาจากข้าวหาม ที่เปลือกเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนข้าวเม่าขาวนวลทำมาจากข้าวเกือบแก่ เปลือกเขียวอมน้ำตาลค่ะ ข้าวเม่าทำเป็นขนมได้หลายแบบนะคะ 1. ทำเป็นข้าวกระยาสารท 2. ข้าวเม่าคลุก 3. ข้าวเม่าบด 4. ข้าวเม่าราง 5. ข้าวเม่าหมี่ 6. ข้าวเม่าทอด 7. ข้าวเม่าเบื้องค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เย้